เรือหมุนอะ
แม่งวิ่งเรือหมุนเลย ลูกดอกปอปลาวิบวับครับ ปืนช่างต้นสะพานแดง
หวานเจี๊ยบ
อืมของแท้ นี่ครับดูพี่ต่าย
ปลานิลตาลูกแก้วครับ
เจ๊ปางครับ วันนี้ เราอีกแล้วครับทีมงานสายคลองพาเพลินครับ นี่ ปลานิลปลาดีกว่า
ตาลูกแก้วตาลูกแก้ว
ตามลูกแก้วนะตาม โอ้ยแตกจริงๆอ่ะ เอาโดนโดนโดนตามตาม คนก็เยอะอยู่
พี่ข้างนอก
ตาม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง และชวนผู้ปกครองมานั่งรับชมด้วยกันนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบ
พบกับพวกเราอีกแล้วครับทีมงานสายคลองพาเพลินครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราบุกไหนยันวัง
อยุธยาพี่
อยุธยานะ
ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า
นี่ มากับความหมานนะ
ดวงดวงมากับหมาน
ดวง เดี๋ยวรู้ว่า จะได้เรื่องหรือเปล่า
น่าจะได้เรื่อง
นะ วันนี้ก็เรามาสองคนครับเดี๋ยว
เดี๋ยวมี
ป้าอ้ำแล้วก็
ตามมา
ทีมงานตามมาครับ ก็มีพี่ต่ายและเจตานะครับอยู่หน้างานแล้ว ก็ติดตามรับชมครับ วันนี้ยันหว่างจะเปิดตาหรือเปล่า
เดี๋ยวรู้จัก
นี่หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวรู้เรื่อง
นี่ก็ มาครับเจอพี่ต่ายอีกแล้วครับผม สวัสดีครับพี่ต่าย
ครับสวัสดีครับผม
โอ้โห พาสายคลองมาบุกไกลอีกแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> วุ่นวายอีกแล้วครับวันนี้
<laughs> ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวครับ
ว้าวุ่นวุ่นวาย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูผลงานพี่ต่ายหน่อยดิวันนี้เป็นยังไงบ้างเนี่ยโห ดูครับเห็นเขาว่าโอ้โหน่าจะล้างแตกแล้วครับ โอ้โห เอาเรื่องกันแล้วครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
ปัน
เมื่อเช้าเหรอพี่ เมื่อเช้าครับ
ปลาไซส์สวยๆครับ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ไอ้นี่มันปลาดีว่ะ
ตาลูกแก้วตาลูกแก้ว
โอ้โหตาเป็นลูกแก้วเลยนะพี่ต่าย โอเคครับผม เดี๋ยวรู้เรื่องครับ หวานเจี๊ยบ เอาครับ เดี๋ยวรู้เรื่องครับ
เดี๋ยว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 
ปลาสร้อยจะหวานทำไม
เอ้ยบาทหนึ่ง
ไอ้ในกระสอบก็ไม่เอา
เอาเอา
ขอบาทเดียว
โอ้ ยในกระสอบไม่เอาแล้วจะมาหวาน
ขอหนึ่งบาท
คนเนาะคน
มาไกลต้องขอสักบาทนึงวันนี้
ตาย
อืม
รับรองครับหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบแน่ครับรอรอรอดูครับ รอดู
เอา ไปลง
โอ้โหเจ้าพัน
ตาย
ต้องหวานให้แตกนะ หวานไม่แตกอายนะ ผมลงจริงนะ
เออ
เอาสิ
งานหยาบงานหยาบ
ตายตาย
เอารถก่อน
โทรศัพท์ผมอยู่แล้วพี่เหรอ
ใช่ผมเอาไปเก็บให้แล้วครับ
เอาเย็นวางเย็นวางหลบพี่เขาหน่อย
ใช่ หน้ารถอ่ะ
แล้วเราจะเอายังไงเอายังไงจะลงใช่ไหมลงตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราจะลงยังไง
ต้องหามาพี่
ไหว
โอ้โห
แตกจริงอ่ะแตกจริงอ่ะ
แตกจริงอ่ะ เอาโดดโดดโดดน้ำตามพี่
เดี๋ยวพี่เดฟเอ้พี่เล็กไปกับผม
โอ้โหเป็นไงโอ้โห
อ่าเดี๋ยวไป
เป็นไง
ไปช่วยหามเรือไป
ดุบดับดุบดับโอ้โหเป็นไง
เออไปเอาเรือก่อนดีกว่าสามคนอะไรยังไงก็มา
ยุบยับยุบยับกันเลยทีเดียว
ยันวางเตรียมอุปกรณ์ลงเรือเนาะ
เราเอาไว้นี่เลยนะ
ไม่เป็นไร กระสอบเรามี เอาครับ เดี๋ยวดูครับ
ห้าวไหมห้าวไหม ห้าวไหม
วางดึงไงนี่เขาหลบอ่ะ
หวานบานปลาจะเข้าไหม
อ้าว ไม่ตึกตักกันนะพี่นะ
นี่ครับมีตึกตักแต่ว่าจะเยอะจะน้อยแค่นั้นแหละ
มีไหม
โอ้โห
ครับ
นิ่ง นิ่ง
นี่นั่งตะกร้าน้อง โอเคครับผม โอ้โหปลาน้อยปลาน้อย
ปิดไปก่อน
หวานเจี๊ยบ มาแล้วครับผมตัวแรกครับประเดิมครับ
ของแท้
นี่มันปลานึ่งอีกแล้ว
หวานเจี๊ยบ
โอ้โห
เรือหมุนอะ
แม่งวิ่งเรือหมุนเลย ลูกดอกปอปลาวิบวับครับ
ปืน
ปืนช่างต้นสะพานแดง
หวานเจี๊ยบ
อืมของแท้
สองโลดูเนี่ย
สองโล อืม
ติดตามรับชมตอนต่อไปครับ
ชำปี
ช้ำไป
แม่งเอาเรื่องว่ะยันหวัง
เรือหมุนของจริงเนี่ย ดูด้วยมาใครครับ มากับหัวหน้าเผ่านะครับ
ถามปี
อันจริง
หวานเจี๊ยบครับ โอเค ปลา นี่มันตัวที่เท่าไหร่ผมก็ไม่ได้นับครับ
ไม่รู้ครับตัวที่เท่าไหร่ กระสอบแตก
โอ้สุดจัดเลยครับ
สุดจัดครับ
ยิงเขาลูกตาเนี่ย
ดูแผลหน่อยนี่ โอ้โหคมจัด
นี่นี่นี่ดูดูดูมือดูมือ ปืนช่างต้นสะพานแดงครับ
ลำหมานลำหมาน
หมานจัด นี้แบบกำลังปลากำลังไหลลงแล้วกด อยู่
อันนี้มาวัดดวงใช่ไหมพี่
มาวัดดวงครับอันนี้อันนี้ของจริงเลยครับว่ามาวัดดวง
ไม่รู้จะได้ไม่ได้ไม่รู้สายบุกก็ต้องบุกอ่ะ
ไปรอเขาโทรหาก็อย่างว่าครับไม่มีใครที่จะโทรหาเราหรอกครับ ต้องวัดดวงครับ
นี่
อยุธยาฉ่ำปี โอเคครับ
นี่ในกระสอบ เดี๋ยวค่อยถ่าย
เดี๋ยวค่อยถ่าย
ที่หลัง นี่เก็บแต้มกัน
ดูเรื่อง โอเคครับผมไอตอนยิงอาจจะไม่ได้ถ่ายครับ ลำบากหน่อยครับโอเค นี่มือฝีพายครับฝีพาย
ของแท้ ลูกลูกอะไรนะ
ลูกลูกอะไร
ลูกแม่น้ำ
ลูกลูกแม่น้ำเจ้าพระยา วัดดวงครับวัดดวงโอเคชัมปี
พวก
นี่ครับดูพี่ต่ายครับผม
แต่ละตัว
นี่ นี่มันปลา อันนี้มันคืออะไรพี่ต่าย
ปลานิลตาลูกแก้วครับ หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
ของแท้ เอา ถ้ามันเต็มกระสอบมันมาใส่เรือผมมั่งก็ได้นะ โอเคครับผม
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบครับผมโอ
หวานเจี๊ยบ
สมวกสมวก้สู้ชีวิตครับ
เออ
โอ้สมวก
ไอ้นี่ยังไอ้นี่ดัดเอานะแต่ละที่นี่แทงนี่หู
โอ้โห ยอมเลยเห็นทีแทงแล้วโยกเลย
สุดๆอ่ะ
โอเคครับผม ให้ยันหว่างคอหัวปลาเล่นครับ เขาว่าเขาเจอปลาคาร์ฟกันแล้วครับผม ผมยังไม่เจอเลยครับ
เดี๋ยวก็เจอเรา
มีแต่ปลาเลาครับ
พี่ตอนนี้ผมเอาไม้พายเคาะหัวปลาเล่นได้
<laughs> คือแบบปลาไอ้พวกปลาขาวไม่เอาเลยใช่ไหมยันหว่าง
เนี่ยตัวต้องแข็งแน่นอน
อืม แต่ไม่อยากเอาเลย เรามันเล่นโบโบโบเลย
คลอง อุ้ย
<laughs> ยันหว่าง ดูครับคนก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ
โอ้พี่ข้างนอก
มหาศาลเลยนะ
ข้างนอกมากัน ห้าหกสิบอ่ะ
มีมอมีเรือไหม
มีพี่ ข้างนอกเขากำลังมากัน
โอเคครับผมหวานเจี๊ยบโอ้ยบันเทิงครับนี่ครับเจ๊ตาครับ นี่ มากับยันวาง โอ้โหดูเขาได้ดีตัวบึ้มบึ้มงั้นเลยยันวาง
เป็นหวังคนเดิม
ของแท้ โอเคครับผมติดตามรับชมครับ ปลาก็เน่าเฟะเต็มไปหมดเลย ดูผลงานครับ หนึ่งกระสอบ เต็มหนึ่งกระสอบ โอ้
ครึ่งเว้ย นี่ก่อน เติม นี่ ภารกิจยังไม่จบนะครับ ลุยต่อ
สุดจัด ปลาแม่งสายใหญ่อย่างนั้นเลย รู้เรื่อง โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บปลาก่อน นี่
อืมเล็กๆเนี่ย
โบโบอยู่สอบนี้ โอเคครับผม
ต้องเอา
โอเคเดี๋ยวล่างๆ ก็ ปลานิล เลี้ยงดีๆมันก็โต ต้องเลี้ยงปลาก็ใหญ่ โอเคครับผม โอ้ยันวางลง โอ้โคตรเหนื่อย ไอตอนที่ เรายิงก็ ไม่ค่อยได้ถ่ายนะยันวาง
ไม่ได้ถ่ายเลย
โอ้เรือน้ำเรือมันรั่วครับน้ำมันไหลเข้าโอ้โห
ถ่ายแต่
แล้วก็ทุลักทุเล นี่ก็ได้หนึ่งเต็มถังนะครับ ครึ่งกระสอบ นู่นอีกครึ่งกระสอบครับ พอได้บันเทิงนะยันยันวาง
เย็บเลยแหละ
โอ้นี่ก็ฉ่ำปีแล้ว โอ้ ใครไม่มาทริปนี้เป็นไง
พลาด
พลาดอย่างแรง
ปลานิลสามโล
ปลานิลตัวสองโลสามโลโหบ้าบอกคอแตก เวอร์วังอลังการครับ โอ้เหนื่อยจริงนะยำดัง
เหนื่อยจริง
พายเรือเหนื่อยสงสารยำดังครับเรือน้ำมันรั่วเยอะ ไอ้ที่เราซ่อมไว้ไม่อยู่ครับพอเวลาโดนกระแทกแรงๆก็แตก ก็สำหรับวันนี้ครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบแล้วเดี๋ยวเราไปใน
ของแท้
อ่าดูผลงานที่บ้านนะ
โอเคพี่ ดูที่บ้านเลย
เดี๋ยวเราค่อยไป
ขี้เกียจเทขี้เกียจเก็บ
อืมพี่เกียรติเก็บพี่เกียรติเทก็ติดตามรับชมครับหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
นี่ครับ ดูซ้ายดูซ้ายดูซ้าย โอ้โห นี่มันนี่มันอะไรกันหลัง <laughs> โอ้โหครับ นี่มันโคตรพ่อโคตรแม่ปลาเลยโอ้โห ใหญ่จัด
ยอมอ่ะ ของเนี่ย
บอกได้คำเดียวว่า
ของเจ้าว่าใหญ่นะ
ของเจ้าว่าใหญ่นะ
เจอนี่
เจอนี่โหใหญ่จริง ดูไซส์ครับ ยิงทีแบบบอกได้เลยว่าสายวิ่งตึงมือ ปืนอาจารย์ต้นสะพานแดงเล่นแต่ปลาใหญ่ล้วนๆเลย ปลานึ่งทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห ผลงานครับผม นี่ดู ไซส์โบโบเลยครับ นี่มันปลานี่หว่า โอ้ตัวนี้ใหญ่บึ้มเลย
นั่นนี่น่าจะเป็นตัวแรกนะพี่ที่เรายิง
เออใช่ป่ะตัวแรกที่เรายิงนะ
ใช่
โอ้ดูไซส์ครับ บอกได้คำเดียวครับ สุดจริง ไปกระดวงแท้ๆเลยครับ ไม่คิดว่าจะมีปลาด้วยครับ ไปเฝ้า โอ้โห ช้ำปีเลย ก็ ทีมงานสายคลองพาเพลินจะไปบันเทิงที่ไหนก็โปรดติดตามรับชมต่อไปนะครับผม นี่ครับชำปีหวานเจี๊ยบเลยครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับยันบ่างครับ เหนื่อยกันมา
ทั้งคืน
โอ้ ของแท้
ของจริงเลยแหละ
โอเคครับ ไว้เจอกันทริปหน้า
คืนนี้เผลอๆมีบุกต่อ
นี่ เดี๋ยวรู้เรื่องหวานเจี๊ยบครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นี่ผลงานของพวกเราครับผม ปืนช่างต้นสะพานแดงครับ ของดีดอนยายหอมครับ ขอเสนอคำว่า ปลา <laughs> หวานเจี๊ยบ
ส่งงานครับผม ดู นี่เพิ่งไปยิงปลากับพี่จูนเสร็จ ยังไม่ถึงบ้านเลย ขับรถกลับมา เห็นรอยก็เลยซัดซะ ปืนอาจารย์ต้นอีกแล้ว หวานเจี๊ยบ ไม่รู้มันเป็นอะไร วันนี้เจอแต่ของใหญ่ๆไปยุทธยากับพี่จูนมาก็โดนปลานิลใหญ่ กลับมาบ้านอีก โหเจอปลาแรดใหญ่อีก หวานเจี๊ยบ ปืนอาจารย์ต้นนะครับ ปืนอาจารย์ต้นสะพานแดง โธ่ เห็นเงาเงาขับรถผ่านนึกว่าตอไม้ ที่ไหนได้ปลานี่เอง ดูแผลยิงครับ นี่เข้าเบ้าตา หวานเจี๊ยบ คู่กายลำลักลำเดิมครับผม ช่างต้นสะพานแดง ใหญ่จริงๆนะ นั่น น่าจะมีเจ็ดแปดโล นี่สภาพฝายครับ เป็นคลองครับ ขับรถกลับมา กำลังจะกลับบ้าน เห็นรอยอยู่กลางคลอง ก็เลยจอด ใส่ซะ อยู่เฉย หวานเจี๊ยบ ว้าวุ่นเลยทีนี้ว้าวุ่นเลยครับว้าวุ่นอีกแล้ว